อ่า Pokemon Battle City ครับ อ่ารอบแรกคู่ที่เจ็ดครับ ก็เป็นการปะทะกันระหว่างเทรนเนอร์เพียวครับ กับเทรนเนอร์อ่า พลวัตครับผม แล้วก็ อ่า buddy ของเทรนเนอร์เพียวก็คือนกโกงครับ ส่วน buddy ของเทรนเนอร์พลวัตก็คือเกนนินจานะครับ โอ้แป๊บนึงครับยุงกัด <laughs> อ่าโปเกมอนของทางทีมอ่า เทรนเนอร์เพียวนะครับ ที่เอามาลงต่อสู้ด้วยก็ได้แก่อ่าคนงานก่อสร้างครับ แล้วก็ ผีโลงศพอ่าเมกาคุชิโต้แล้วก็นกกงครับ ส่วนของทางเทรนเนอร์พลวัตก็เป็น แมวแท่งครับดัสคลอปอ่ามาอีกแล้วอีโวไลท์มาอีกแล้ว แล้วก็แก่งกระจานครับ แล้วก็ตามด้วยเกียนนินจาครับ โอเค เราไปดูข้างในกันเลยครับ อ่าของคุณพลวัตนี่แต่งตัวได้โหน่ารักมากๆครับโอ้ยการปะทะกันของสาวน้อยครับ หนุ่มๆก็ชอบเล่นตัวสาวๆอย่างเงี้ยครับ ก็ของทางอ่าเพียวเขาใช้เอ่อคนงานก่อสร้างกับผีโลงศพครับ ส่วนของทางพลวัตอ้าว เขาเก็บตัวอะไรไปไม่รู้ครับส่งแมวแท่งลงมาครับกับเกนนินจาครับ อ่าเหมือนเหมือนเขาจะรับทราบได้ถึงอันตรายหรือเปล่า คนงานก่อสร้าง โอ้ย ผีโลงศพโดนเล่นครับครับ ทีแรกไนท์ดาร์ครับ โอ้ย แล้วเขาก็เปิด Trick Room ครับ อ่า จากนั้นเขาก็กินแอปเปิล <laughs> อ้าว ทางนี้พกอ่า Flame Orb มาครับ คนงานก่อสร้าง แล้วใครใช้ Protect วะเนี่ย ขอดูหน่อย อ๋อ เฮ้ย มันไม่ใช้ Mud Block มันใช้ Protect ครับ โอ้ เปลี่ยนเป็นธาตุ normal แล้ว ทำให้การ Fake Out เกิดไอ้ Fake Out ว่าวไปครับ แล้วแมวแท่งก็โดน Will-O-Wisp ครับ เรียบร้อยครับ อืม จากนั้นเดนพันก็อดแดกครับ เพราะว่าเขา Protect ไปครับ อืม ทางนี้ก็กินแอปเปิลต่อไป ทางนู้นก็ติด Burn ครับ ติด Burn กันทั้งคู่เลยครับ ตอนนี้ อ่า แล้วเขาก็ ถอนตัวนินจาออกไปครับ คุณพลวัตครับ ก็ไปส่งอ่า ดัสคอบลงมาครับเท่ เหมาะที่อยู่ใน Trick Room มากครับ โอ้แล้วแมวแท่งก็ใช้ Light Screen ครับ ว่าแมวแท่งไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ Trick Room อยู่แล้วครับ โอ้ Shadow Ball ลดไม่เยอะอย่างที่คิดครับ แสดงว่านี่จัดเต็ม เอส เดฟ มามากๆครับ เพราะ เอส เดฟ ค่อนข้างจะมีอยู่แล้วนะครับ โอ้ย ทางคนงานก่อสร้างเรา ใช้ท่าไม่โดนครับ <laughs> ไม่งั้นแมวเนี่ย Defense ธรรมดามันไม่เยอะเท่าไหร่ อาจจะเจ็บหนักครับดัสคอปมัน อีโวไลครับ แล้วมันเป็น ค่อนข้างจะเป็น perfect tank ครับ มีพลังป้องกันสูงทั้งสองฝั่งครับ อ่าเขาคุณพลวัตก็เปลี่ยนไปเอาอ่าเกียร์นินจาลงมาครับ แล้ว อ่าผีตาเดียวดัตคอบก็โดนอ่าติด burn ไหมครับ จากวิโอวิสครับ อืม แล้วเขาก็ใช้อ่าอะไรมาวะ กูอ่านไม่ทัน อู้เดนพันครับ อือหน้าเมือกเลยทีเดียวอู้แต่ว่า ทางคุณพลวัตครับ เขาติด Focus Sash ให้เกียร์นินจามาด้วยครับอ๋อเป็นคู่หูนะครับ ก็ต้อง มีมุกเยอะๆหน่อย อะไรอย่างนี้ แต่เหมือนว่าเกนนินจาจะยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ มามาโดน เดนพันเพิ่มเลือดให้เขาไป โอ้ เปลี่ยนเป็นธาตุ normal ครับถ่วงเวลาไว้ อืม เยี่ยมมากครับ Shadow Ball ครับ Did not effect ครับ เกิดอะไรขึ้น ทำไมใช้ Shadow Ball ไม่ได้ หรือ โอ้ ทางนี้ก็ Rock Slide ครับ แต่ว่าติด Protect ครับ แล้วตัวดัตคอบมันก็โคตรถึกอยู่แล้วครับ ส่วนเมื่อกี้ดัตคอบมันใช้ท่าอะไรวะ อ่านไม่ทัน ทางนี้ก็กินแอปเปิลกันต่อไปครับ turn ก็ยิ่งยืดเยื้อครับ มันคงใกล้จะหมด Trick Room แล้วล่ะครับ อืม ของทางคนงานก่อสร้างเราจะตายแล้ว อืม มัน Protect ครับ แต่ว่าว่าวครับ โดนมาร์คพัน หลับไป อ๋อเกนินจาก็ทำได้ดีที่สุดแล้วครับ โอ้ แล้วดัตคอบก็ขอแชร์เลือดครับ ด้วย Plant Split ครับ ก่อนจะถูก Shadow Ball ยิงอัดใส่ปรึ้ม แต่ลดไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่า Defense หนาแล้วก็ Evolite ทำเบิ้ลเพิ่มขึ้นอีกครึ่งหนึ่งครับ อืม ของทางคนงานก่อสร้างก็โดนไฟคอกตายครับ เอื้อแพ้ภัยตัวเองนะครับ ทางนี้ก็โอ้ยเลือดก็ลดจากการ burn เหมือนกันครับ เริ่มย่ำแย่ครับ ต่างฝ่ายก็ต่างเสียโปเกมอนครับ โอ้ นี่ทางฝั่งนั้นนี่แดงเดือดมากครับ ติด burn ทั้งคู่ครับ อ้าว นกกรงลงมาครับ ของทางฝั่งเพียวครับ นกกรงกลาง Protect ครับ ฮะ Protect โอ้เจออะไรเจ๋งๆเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ แล้วแมวแท่งก็ Fake Out ว่าวไปครับ หลังจากนั้น ทางเพียวก็ใช้ Shadow Ball ย้ำครับ ไปที่อ่าดัตคอบครับ ดัตคอบก็ถึงกับหลับไป นะ อืม แล้วก็ยังคงมีขนมกินต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ ถ้าทางคุณพลวัตจะแย่นะครับ เนี่ย เขาส่งอะไรออกมา อ้าว แก่งกระจานครับ แก่งกระจานนี่จะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าครับ โอ้โห แมวแท่งใช้ Quick Guard ครับ ทำให้ Brave Bird ว่าวแดกไปแล้วครับ Sucker Punch ครับ fail ครับ สงสัยจะ Sucker Punch ใส่อ่า ผีนี่แหละครับแต่นี่ครับโดน Will-O-Wisp ครับ คือผีไม่ได้โจมตีไงจบข่าวครับ ตอนนี้ก็ศึกวันแดงเดือดครับ ติดไฟกันทั่วหน้าครับ อืม แมวแมวแมว แมวแท่งไม่ไหวแล้ว อืม ตอนนี้ก็แมวแท่งก็ยังคง Quick Guard ต่อไปครับ อืม ส่วนนกไฟรู้ตัวแล้วครับ นี่ใช้ Flare Blitz นะครับ ในการเก็บแมวแท่งไป เอื้อ ทางฝั่งคุณพลวัฒน์นี่ เริ่มหยองนะครับ อ้าวอ้าวอ้าวใช้ท่าอะไรครับเนี่ย มองไม่ทันอีกแล้ว มันดึงดึงอ่ะ แล้วมันก็ตีครับ ทั้งหมดทางอ่าเพียวเขาใช้ Trick Room ครับ เออ แล้วก็รีเลือดต่อไป อันนี้เหลือโปเกมอนกันคนละตัวครับเนี่ยแหมศึกนี้ถ้าทางจะไม่ยืด อ๋อไม่ใช่ครับ ยังมีเมกาคูจิโต้อยู่ครับ โอ้โห ทางคุณพลวัฒน์นี่เขางานหนักงานหนักครับ ยังมียังมีคูชิเออโดน Intimidate ด้วย โดน Burn ด้วย พลังโจมตีเหลือน้อยมากๆครับตอนนี้ แล้วเปลี่ยนร่างเป็นเมกาคูชิโต้แล้วด้วย อ้าว ทางนี้เพิ่งเปลี่ยนร่างครับ อาจจะเป็นเพราะว่าต้องการจะ Fake Out ผีหรือเปล่า ก็เลยยังไม่เปลี่ยนร่างหรือเพิ่งคิดได้ เอาแล้วครับ อ่า ผีโลงศพก็ได้ Protect ไปครับ ส่วนทาง อ่า เมกาคูชิโต้ครับ Iron Head ครับ หลับครับ ศึกนี้ก็จบลงโดยการที่ชัยชนะนะครับ เป็นของ อ่า เทรนเนอร์เพียวครับ ก็ของทาง อ่า คุณพลวัฒน์เขาก็ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ครับ แต่ว่าเหมือนจะไปแบบว่าคือทางผีโลงศพเขาเตรียมตัวมาดีแล้วก็การตัดสินใจเฉียบคมครับ การโจมตีของเขานี่ก็แบบว่าไม่ไม่มีพลาดก็ทำให้แบบทั้งทำให้เกิดสถานะผิดปกติแล้วแถมยังต่อเนื่องไปเรื่องการป้องกันอีก โอ้โหแบบเขาไม่โดน Sucker Punch ตายยืนยาวยันจบครับ ถือว่าโหดมากเลยนะครับเนี่ยคู่นี้ก็มันๆครับสำหรับอ่าคู่ที่เจ็ดนะครับของรอบแรกครับ ก็เดี๋ยวไปต่อคู่ต่อไปกันเลยครับ